โลกมีความหมาย
นักร้องฝรั่งรุ่นเก่าพบต้นข้าวในบทเพลงอาลัยพระพันปีหลวง เมื่อรุ่นใหญ่ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน โคจรมาพบรุ่นจิ๋วผู้เป็นขวัญใจมหาชน ร่วมขับร้องบทเพลงแห่งความจงรักภักดี อาลัยพระพันปีหลวง โจนัสแอนเดอร์สัน ฝรั่งหัวใจลูกทุ่งผู้เป็นที่รักของคนไทย และศิลปินหญิงรุ่นเยาว์ผู้เป็นขวัญใจมหาชนแห่งยุคอย่าง ต้นข้าวสุปรียา ในการบันทึกเสียงบทเพลง อาลัยพระพันปีหลวง ณ นากรสตูดิโอ โดยมีครูเพลงวิทนวัน และคณะสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ร่วมควบคุมการอัดเสียงอย่างใกล้ชิด นี่คือการรวมพลังแห่งความภักดี และความสามารถทางดนตรีที่ยากจะหาภาพใดเทียบได้ มันคือการผนึกกำลังของศิลปะที่ไร้พรมแดน ฝรั่งหัวใจลูกทุ่ง โจนัส แอนเดอร์สัน ชื่อของโจนัส แอนเดอร์สัน ไม่ใช่เพียงศิลปินชาวต่างชาติทั่วไป แต่คือฝรั่งหัวใจลูกทุ่งไทยตัวจริงของวงการ เขาคือชาวสวีเดนที่หลงใหลในวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง พูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว และร้องเพลงลูกทุ่งได้อย่างมีอารมณ์ไทยแท้ จากเพลงดังอีสานบ้านเฮาและทหารใหม่ไปกอง โจนัสกลายเป็นสัญลักษณ์ของศิลปินต่างชาติ ที่รักและเทิดทูนในพระมหากษัตริย์ไทยอย่างสุดหัวใจ การที่เขาได้รับเชิญให้มาร่วมบันทึกเสียงเพลง อาลัยพระพันปีหลวง ถือเป็นเครื่องหมายแห่งความจงรักภักดี และการรวมใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน ไม่เว้นแม้แต่ศิลปินต่างชาติผู้รักแผ่นดินนี้ เสียงของโจนัสในการขับร้องบทเพลงถวายความอาลัยนี้ จึงมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก เพราะมันคือเสียงแห่งศรัทธาที่ก้าวข้ามเชื้อชาติและภาษา เป็นการยืนยันว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั้น มีอานุภาพที่สามารถเข้าถึงหัวใจของคนทั่วโลกได้จริง การขับร้องของโจนัสในบทเพลงนี้ เปรียบเสมือนการบรรเลงเสียงที่หนักแน่นและมั่นคง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่รุ่นใหญ่ส่งมอบให้กับประเทศ อันเป็นที่รัก ศิลปินรุ่นจิ๋วแห่งปี ต้นข้าวสุปรียา ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของห้องอัดเสียง ศิลปินหญิงรุ่นจิ๋ววัยเพียง 13 ปีอย่างต้นข้าวสุปรียา ก็ได้รับเกียรติสูงสุดให้เข้าร่วมบันทึกเสียงในบทเพลงเดียวกัน ต้นข้าวคือศิลปินลูกทุ่งเยาว์วัยที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในประเทศ เจ้าของคะแนนโหวตอันดับหนึ่งของไทยรัฐอวอร์ด 2025 ในสาขาลูกทุ่ง หมอลำแห่งปี และยังเป็นศิลปินหญิงที่มีคะแนนรวมสูงสุดเหนือทุกสาขาในเวทีนั้น ความโดดเด่นของเธอคือ การที่ได้รับการยอมรับจากทั้งมหาชนและสถาบันสูงสุด โดยต้นข้าวเพิ่งได้รับพระราชทานประกาศนียบัตร และมีโอกาสถวายเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ามาหมาดๆซึ่งเป็นบทเพลงที่เคยเป็นตำนานจากเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ การที่ศิลปินหญิงวัยเยาว์ของเธอ ได้ร่วมอัดเสียงในเพลงแห่งแผ่นดินร่วมกับศิลปินระดับตำนานอย่างโจนัสแอนเดอร์สัน สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของความดี และการยอมรับในความสามารถอย่างแท้จริงจากทุกภาคส่วนในวงการ เสียงของต้นข้าวในบทเพลงอาลัยนี้ จึงเป็นตัวแทนของเยาวชนไทยทั้งชาติ ที่ร่วมถวายความเคารพอย่างบริสุทธิ์ เสียงที่ใสสะอาดและเต็มไปด้วยความกตัญญูของเธอ ได้เติมเต็มความรู้สึกที่เปราะบางแต่จริงใจของคนรุ่นใหม่ในบทเพลงนี้ได้อย่างลงตัว บทเพลงแห่งแผ่นดิน อาลัยพระพันปีหลวง เพลงอาลัยพระพันปีหลวง เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นอย่างประณีต เพื่อถวายความอาลัยและเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง บทร้อยเรียงโดยวิทนวัน ครูเพลงที่มีผลงานอมตะมากมาย ซึ่งถ่ายทอดด้วยเสียงของศิลปินจากรุ่นสู่รุ่น ปีนี้การบันทึกเสียงครั้งใหม่เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด รวมใจศิลปินไทย ถวายความอาลัยแด่พระพันปีหลวง โดยมีทั้งศิลปินชายหญิง ซึ่งเป็นการรวมพลังศิลปินจากหลากรุ่น หลากแนวเพลง เพื่อบันทึกเสียงไว้เป็นประวัติศาสตร์แห่งความภักดี ความสำคัญของบทเพลงนี้จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทำนองลูกทุ่ง แต่เป็นการรวมจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยไว้ในทุกโน้ตดนตรี ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิลปินทุกคนต้องเข้าถึงด้วยหัวใจอย่างแท้จริง การบันทึกเสียงนี้เปรียบเสมือนมรดกทางดนตรี แห่งความจงรักภักดี ที่จะถูกส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงความรักและความผูกพันของปวงชนชาวไทย ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รุ่นใหญ่พบรุ่นจิ๋ว ภาพแห่งศรัทธาในห้องอัดเสียง ภาพของโจนัสแอนเดอร์สันและต้นข้าวสุปรียา ที่ยืนอยู่ในห้องอัดเสียงเดียวกัน เป็นภาพสะท้อนที่ทรงพลังของสองรุ่นแห่งศรัทธา รุ่นใหญ่คือโจนัส ผู้สืบสานลูกทุ่งด้วยหัวใจไทยแท้ และรุ่นจิ๋วคือต้นข้าว ผู้ถือธงแห่งอนาคตลูกทุ่งไทย การได้ร่วมกันขับร้องบทเพลงอันทรงคุณค่านี้ คือการส่งต่อเจตนารมณ์แห่งความภักดี และความงดงามของศิลปะไทยจากรุ่นสู่รุ่นอย่างสมบูรณ์แบบ ครูเพลงที่อยู่ในห้องอัดเสียงต่างกล่าวว่า เสียงของต้นข้าวมีความบริสุทธิ์มาก เมื่อร้องเพลงนี้ทำให้รู้สึกถึงความเศร้าที่จริงใจของคนรุ่นใหม่ ในขณะที่โจนัสได้มอบความรู้สึกที่มั่นคงและหนักแน่นในการขับร้อง เปรียบเสมือนการโอบอุ้มความรู้สึกของเยาวชนไว้ ด้วยความเคารพของรุ่นอาวุโส การทำงานร่วมกันนี้ยังเป็นการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า โดยที่ต้นข้าวได้ซึมซับความเป็นมืออาชีพ และอารมณ์เพลงที่สั่งสมมาอย่างยาวนานของโจนัส ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่สามารถหาได้จากตำราใด ภาพแห่งความร่วมมือนี้ได้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ ตอกย้ำถึงคุณค่าของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และภักดีภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ต้นข้าว ศิลปินรุ่นใหม่ที่เป็นแม่เหล็กแห่งวงการ การที่ต้นข้าวได้รับเชิญให้ร่วมโครงการระดับนี้ สะท้อนอย่างชัดเจนว่า เธอไม่ใช่เพียงศิลปินเด็กอีกต่อไป แต่เป็นศิลปินหญิงอันดับต้นๆของประเทศ ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งวงการเพลง ศิลปินรุ่นใหญ่ และแฟนเพลงทั่วประเทศ ความโดดเด่นของเธอก็ยังคงปรากฏในโลกดิจิตอลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการนำอันดับหนึ่งในผลโหวตไทยรัฐอวอร์ด 2025 ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าความดีงามและความกตัญญูคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน เธอคือแม่เหล็กแห่งยุคที่ทำให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจเพลงลูกทุ่งไทยอีกครั้ง และครั้งนี้เธอได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ร่วมกับศิลปินระดับตำนานอย่างโจนัส แอนเดอร์สัน การที่แฟนคลับทั่วประเทศร่วมโหวตให้เธออย่างท่วมท้นในรางวัลระดับชาติ เป็นการแสดงออกถึงความต้องการที่จะเห็นเยาวชนผู้รู้คุณแผ่นดิน ได้รับเกียรติสูงสุดอย่างภาคภูมิใจ หนึ่งบทเพลงหนึ่งภาพแห่งแผ่นดิน การบันทึกเสียงเพลงอาลัยพระพันปีหลวงจึงไม่ได้เพียงเป็นโปรเจกต์ดนตรี แต่คือภาพแห่งความรัก ความภักดีและความเป็นไทยที่ผสานหัวใจของคนสองรุ่น รุ่นใหญ่ผู้สืบสานกับรุ่นจิ๋วผู้สืบต่อ ไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน ฝรั่งหัวใจลูกทุ่งไทย พบศิลปินหญิงแห่งปีของแผ่นดินไทย คือภาพที่งดงามที่สุดของวงการลูกทุ่งในปี 2025 ที่ยืนยันว่าศิลปะที่มาจากหัวใจ ย่อมไม่เคยมีพรมแดนหรืออายุมากั้น และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังสังคมโลกว่า รากฐานของความเป็นไทยยังคงแข็งแกร่ง และถูกรักโดยผู้คนจากทุกมุมโลกอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย บทเพลงนี้จะเป็นมรดกทางจิตวิญญาณ ที่จะถูกเล่าขานกันต่อไปตราบนานเท่านานเทิน
สนุกมากขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆลาไปก่อนจ้า จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ